สวัสดีในตอนเที่ยงวันค่ะ ของวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ทุกคน ตอนนี้ปิ่นติดไฟแดงอยู่ที่นี่ค่ะ น่าจะเรียกว่าสี่แยกโรงฆ่าสัตว์นะทุกคน เพราะว่าซ้ายมือเนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปเขาลังใช่ไหม แต่ปิ่นจะไม่ไปค่ะ ปิ่นจะไปตรงนั้นทุกคนเนี่ยนะที่มีป้ายโรงพยาบาลอยู่อะ เข้ามาในนี้ค่ะ ปิ่นตามรอย ติ๊กต็อก เขาบอกว่าในซอยเนี้ยมีร้านข้าวแกง ยี่สิบ บาท นี่นี่นี่เปิดใหม่เห็นใน ติ๊กต็อก น่าทานมาก ปิ่นก็เลยเลิกกลางวันพักกลางวันอ่ะ ก็เลยมากินกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นว่ากลางวันคนมากินเยอะไหม เพราะว่ากับข้าวมันพองแล้วก็มันหมดไปเยอะมากแล้วอ่ะ ตอนที่ดูใน ติ๊กต็อก อ่ะ อย่างเยอะอลังการมาก แต่พอมาถึงจริงๆกับข้าวมันเหลือไม่กี่อย่างค่ะ มันน่าจะเป็นช่วงที่ปิ่นมากลางวันด้วยแหละ มามา มีเท่าไหนเอาเท่านั้นค่ะ ตามรอย ติ๊กต็อก เขามา โอ้โห นี่เห็นเขาบอกว่าร้านทุกอย่างเนี่ยกับข้าวเนี่ยเขาจะตักใส่ถ้วยอย่างละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท นี่เดี๋ยวดูดิว่าเขาตักยังไงถ้วยแบบนั้นแหละค่ะ ถ้วยละ ยี่สิบ อ่า ใส่ไปดูซิได้เยอะไหม ยี่สิบ บาท อ่า ได้ปลาหนึ่งชิ้น ได้อะไรอีก ได้หน่อไม้หรือว่าอะไรอ่ะทุกคน มามามา นี่ไง กับข้าวทุกอย่าง ยี่สิบ ข้าวเปล่า สิบ บาท ถ้ากับข้าวใส่ถุงก็มีทั้ง ยี่สิบ ห้าสิบ ใส่กล่องเพิ่ม ห้า บาท แต่เราพักกลางวันค่ะ มากินที่นี่แหละ ทุกคน แล้วตัวเนี้ยเขาเอามาขายใช่ไหม ปิ่นเห็นป้ายราคาติดว่า ยี่สิบ บาทไหมอ่ะเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่สนใจก่อนไปหา เขาบอกว่าน้ำดื่มบริการตัวเอง ไม่ใช่น้ำดื่ม น้ำดื่มต้องซื้อ แต่ว่าน้ำแข็งอ่ะให้บริการตัวเอง ไหนเขาบอกว่าอะไร แล้วก็ผักน้ำพริกเนี่ย ฟรีด้วยนะ เฉพาะกินที่ร้าน แต่ต้องบริการตัวเองไปหาก่อนทุกคน ผักอยู่ไหนอ่ะ ผักอยู่ไหน ผักอยู่ไหน ว้าย เหลือผักนิดเดียวเอง บอกแล้วมากลางวันเหลือแค่นี้ทุกคน มา ไม่เป็นไร เท่าไหนเท่านั้น เราต้องรีบกินแล้วเราต้องรีบไปทำงานนี่ไง หน้าตาของแกง ถ้วยละ ยี่สิบ บาท น้ำพริกตัวนี้ฟรีค่ะ แล้วก็วันนี้มากัน หก คนค่ะทุกคน แต่ละคนอ่ะสั่งอย่างละ สอง อย่าง สาม อย่างด้วยกันเนี่ย เนี่ยถ้วยมันก็ เอ่อ กระจิ๋วหลิวแหละทุกคน ยี่สิบ บาท แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย ถ้า ยี่สิบ ปิ่นว่ามันแพงไปนะ มันได้ชิ้นเดียวเอง เออ แล้วก็ผักฟรี น้ำพริกฟรี มา แล้วก็ตัวนี้มากัน หก คนใช่ไหม สั่ง สาม ถ้วยทุกคน สั่งแบบชนกันอ่ะ อันนี้ก็ ยี่สิบ บาท ไข่ฟองละ ยี่สิบ บาท อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบ มันตรงปกไม่จกตาแหละ แต่มันไม่ได้เยอะเหมือนกับที่ว่าเราตามรีวิวมา รีวิวมาเขาโหอลังการงานสร้างมากอ่ะ พอมาถึงตอนนี้เราก็ไม่ได้มาช้านะ ก็เที่ยงวัน ห้า นาทีนะ แต่กับข้าวมันหมดแล้วอะค่ะ นี่นี่นี่นั่งกินกันค่ะ หก คนใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คนค่ะ เรามากัน หก คน โอเค เพื่อนปิ่นบอกว่ารสชาติผ่านใช้ได้ อ่า นี่มากับน้องๆ แล้วก็บรรยากาศของร้าน ให้ดูได้แค่นี้นะ เพราะว่าคนก็เต็มร้านเหมือนกันค่ะ แต่ว่าโต๊ะเราดูได้ไม่ว่าอะไร <laughs> กินกันเลยค่ะ ข้าวเปล่านี่ก็สิบบาท ใครสนใจจะตามรอยปิ่นเดี๋ยวปิ่นปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน รสชาติผ่าน บรรยากาศก็โอเค ยิ่งที่จอดรถ โอ้โห สบายมาก รถยนต์นี่จอดได้ รถทัวร์ยังจอดได้เลยทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย